Now we are going to win Pennsylvania. We're going to defeat Kamala Harris, and we are going to make America great again.
ผู้สนับสนุนราว 1-2,000 คน พากันส่งเสียงเชียร์เมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศสโลแกนหาเสียงที่เมืองเลโทรบ รัฐเพนซิลเวเนีย เมื่อ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ว่าตนจะชนะการเลือกตั้ง และจะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งให้ได้
Welcome back to Latrobe, Trump Force One.
ในช่วงเวลาที่เหลือราว 2 สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐ ผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันอย่างทรัมป์และคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตรองประธานาธิบดีคามาลา แฮร์ริส ต่างเดินสายเรียกคะแนนเสียงในรัฐสมรภูมิ 7 รัฐอย่างต่อเนื่อง
After living through this nightmare of inflation, invasion, and humiliation, you know
ทรัมป์ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการหาเสียง โดยชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน เช่นเศรษฐกิจเงินเฟ้อ ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย และสงครามที่กำลังเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังได้เสนอภาพตรงข้ามที่จะเกิดขึ้นในอีก 4 ปีข้างหน้า หากตนได้กลับเข้าไปในทำเนียบขาว
With 4 more years of Kamala Harris, Pennsylvania will be an economic wasteland. That's going to happen. And I'll tell you, with me, you're going to make more money than they've ever made before.
I just trust him that he's going to save America.
เพนนีซูเกอร์สนับสนุนทรัมป์มาตั้งแต่การลงเลือกตั้งครั้งแรกของเขา ชาวเพนซิลเวเนียผู้นี้เชื่อมั่นว่าทรัมป์จะช่วยกอบกู้อเมริกาได้ และจะทำได้ดีกว่ารัฐบาลของไบเดนที่เธอมองว่าไปทำลายสิ่งดีๆ ที่ทรัมป์เคยทำเอาไว้
One, strengthen the border. We need to have an independent country like every other country in the world.
เธอเชื่อว่าทรัมป์จะสร้างชายแดนที่แข็งแกร่ง ชาวอเมริกันจำเป็นจะต้องมีประเทศที่เป็นอิสระ หากมีการกวดขันชายแดนก็อาจจะแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ที่กำลังเกิดขึ้นด้วย และสหรัฐเดินไปในทิศทางใด โลกก็ไปในทางนั้น อเล็กซานเดรีย ไวส์ วัย 18 ปี กล่าวว่าสภาพเศรษฐกิจในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลไบเดนทำให้เธอกังวลเรื่องอนาคต
I think the biggest thing is being a young person in the world today, like wanting to buy a house, get married, have kids, with the economy the way it is, and if he doesn't get in, it won't be really possible for us.
ไวส์กล่าวว่าเธอคิดว่าเรื่องใหญ่ที่สุดของการเป็นคนหนุ่มสาวในยุคนี้ คือการอยากซื้อบ้าน แต่งงาน มีลูก แต่หากเศรษฐกิจยังเป็นเช่นนี้ และหากทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดี ความต้องการเหล่านี้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้
We need a president who's going to protect our jobs, protect our families, and put America first.
บนเวทีหาเสียงที่จัดขึ้นที่สนามบินอาโนพาลเมอร์ กลุ่มสหภาพท้องถิ่นแรงงานอุตสาหกรรมเหล็กกล้า ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมสำคัญในรัฐเพนซิลเวเนีย ยังรับรองเห็นชอบให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีอีกด้วย แอนดรูว์ ไอเคอร์เป็นคนงานโรงงานเหล็กกล้าอีกคนหนึ่งที่ฝากความหวังเอาไว้กับทรัมป์ครับ
I would like them to ease up on our emissions. When you have China, when you have India, those kinds of places, not they're not playing ball with us. So we're in a total different
เขาบอกกับ VOA Thai ว่าอยากให้ทรัมป์ช่วยผ่อนปรนข้อบังคับที่กำหนดให้โรงงานผลิตเหล็กกล้าต้องควบคุมการส่งออกมลภาวะเพื่อให้อุตสาหกรรมเก่าแก่ของเพนซิลเวเนียนั้นสามารถแข่งขันกับผู้เล่นในตลาดโลกอย่างจีนและอินเดียได้ แม้ผู้ร่วมงานจำนวนมากจะเป็นคนขาว แต่ก็มีผู้ที่มีเชื้อสายเอเชียมาร่วมด้วยเช่นกัน
Trump has a very good immigration policy. Trump protect immigration, but Trump protect legal immigration, not illegals.
นายหลิว ชาวอเมริกันที่อพยพมาจากจีนเมื่อ 30 ปีก่อน ชื่นชมนโยบายคนเข้าเมืองของทรัมป์ โดยเขาบอกว่าทรัมป์ต่อต้านคนลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แต่เขาเชื่อด้วยว่าทรัมป์นั้นไม่ได้ต่อต้านผู้อพยพทั้งหมดอย่างที่หลายคนเข้าใจ
Israel, everything he said to Israel was exactly the opposite.
ด้านเจมูนมองว่าช่วงเวลาที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีไม่มีการโจมตีอิสราเอลหรือยูเครน เพราะทรัมป์เป็นผู้นำที่เข้มแข็ง อเมริกาเองก็มีความเป็นเอกภาพ
It's peace through strength, right? If we appear weak like we are doing under this administration, right? It's not peace through strength.
เขายังกล่าวด้วยว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมี ความเข้มแข็ง
No peace through weakness.
หากอเมริกาดูอ่อนแอเหมือนรัฐบาลของไบเดนก็จะไม่มีทางเกิดสันติภาพขึ้นได้ ส่วนในเมืองเอียรีที่ห่างไปจากเลโทรบประมาณเกือบ 3 ชั่วโมง ทัศนีพันธ์คิงส์เจ้าของร้านอาหารไทย บอกว่าเธอจะลงคะแนนเสียงให้กับทรัมป์ถึงแม้คนไทยบางคนอาจจะมองว่าทรัมป์นั้นเป็นคนก้าวร้าวก็ตาม
ทรัมป์น่าจะเขาเป็นนักธุรกิจ เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไง
Together we will fight, fight, fight. We will vote, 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 and we will win, win, win like we have never won before.
ในบรรดารัฐสมรภูมิที่โดนัลด์ทรัมป์และคามาลาแฮร์ริสกำลังขับเคี่ยวหาเสียงกัน เพนซิลเวเนียมีจำนวนผู้แทนเลือกตั้งหรือ Electoral College มากที่สุด และเป็นที่น่าจับตามองว่าผลนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร เสียงของประชาชนจากหลากหลายปูมหลังทางเศรษฐกิจ เชื้อชาติและสังคม ถูกสะท้อนออกมาในงานหาเสียงของพรรครีพับลิกัน เมื่อค่ำคืนวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาในเมืองเลโทรบครับ บนฐานความเชื่อมั่นที่ว่าข้อเสนอของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คือทางออกของปัญหาที่สหรัฐกำลังเผชิญอยู่ และเจตนารมณ์ทางการเมืองในรัฐสมรภูมิแห่งนี้ที่จะแปรไปเป็นคะแนนเสียงในคูหาเลือกตั้ง จะมีนัยสำคัญและมากเพียงพอในการส่งทรัมป์กลับเข้าสู่ทำเนียบขาวเป็นสมัยที่2ได้หรือไม่ คงเป็นคำถามที่เราจะได้รับคำตอบกันภายในไม่ช้านี้ครับ เยี่ยมยุทธสุทธิฉายา VOA ภาคภาษาไทย รายงานจากเมืองเลโทรบ รัฐเพนซิลเวเนียครับ